เมื่อคุณบอกเพื่อนว่านายกลาออกแล้ว โอ้โหฝ่าจะได้ออกอยู่ว่าเจ็ดปีแล้วได้แปดปีแล้วฝ่าจะออก แฮ่แฮ่แฮ่ ความจริงฉันหลอกนายอะว่านายกไม่ได้ลาออกหรอก โอ้ผมจะลาออกแล้วนะครับ ผมจะลาออกจริงๆ ความจริงฉันแค่อัดเสียงไปแค่นั้นแหละ มันไม่ได้เป็นไม่ได้พูดจริงสักหน่อยนะนี่โง่ แกบอกว่านายกลาออกแล้วไงแกอยากโดนหมัด เมื่อคุณบอกเพื่อนว่าคุณจะไม่ทำตัวปัญญาอ่อนแล้วสิบนาทีต่อมา ฉันนี่มันโคตรเท่เลยมีปืนด้วย <laughs> ยิงให้หมดไหนบอกว่าจะเลิกทำตัวปัญญาอ่อนไง จะได้อะไรเหรอในวันคริสต์มาส อยากมีน้องครับ โคตรน่ารำคาญ พูดอะไรไปก็ได้แบบนั้นแหละ ฝึกฝันวันคริสต์ ไม่โทรไปไม่รับเขาอ่ะ ตัวเอง ง่วง จะมาตอบแชทได้ไง ง่วงเข้าใจไหม ไม่เข้าใจเนาะแหกตาดูเฟ่แกเข้าใจไว้นั่นเห็นอะไรไหมเพื่อน นั่นตัวอะไรวะน่ะฉันไม่เคยเข้าใจฉันไม่เคยดู เมื่อคุณบอกเพื่อนว่าคุณเป็นคนที่ขี้โคตรหนักโหนั่นเทชชูหรือกองบัวขาวกันนะเมื่อคุณบอกเพื่อนว่าคุณไม่กลัวพุ่มหญ้าที่โรงเรียน สิ่งที่ เพื่อนสิ่งบอกแล้วไม่เชื่อโอเคเชื่อแล้วครับ คุณปิดเทอมไปหนัก แล้วลืมเพื่อนชื่อเพื่อนที่โรง เฮ้ยสมชายสมศักดิ์ไม่ใช่สมชายไอ้โง่ไอ้โง่